พี่ๆคะด้านนอกรั้วของสะพานพระรามแปดนี้ เมื่อวันก่อนเน่มาลงพื้นที่ได้เจอพี่ชายท่านหนึ่งน่าเห็นใจเป็นอย่างมากขอให้ตั้งใจฟังเรื่องราวของพี่ชายคนนี้ ตอนช่วงที่ยุคโควิดคุณแม่เขาป่วย ป่วยหนักมาก เขายอมกู้เท่าไหร่ก็กู้เพื่อที่จะดูแลเลี้ยงดูรักษาคุณแม่เขาณตอนนี้คุณแม่เขาไม่อยู่แล้ว คุณแม่เสียไปแล้วแต่หนี้และดอกเบี้ยมันยังคงอยู่ และด้วยสภาวะเศรษฐกิจช่วงโควิดทำให้เขาไม่สามารถจ่ายคืนหนี้ได้เขากลายเป็นคนหนี้เสีย ตอนนี้ที่โควิดดีขึ้นเขาอยากกู้ยืมเงิน เพื่อที่จะมาเลี้ยงดูมาเป็นอาชีพ มาสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่อีกครั้งแต่เขากู้ยืมไม่ได้ตอนนี้ผู้ชายคนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะเข้าสู่ธุรกิจวงจรสีเทาดีไหม เพราะเขาต้องเลี้ยงดูครอบครัวเขาและเขาต้องปลดหนี้ เรื่องนี้เน่เชื่อว่าไม่ใช่มีเพียงแค่คนเดียวมีอีกหลายคนรวมไทยสร้างชาติเราเข้าใจ เราเข้าใจในปัญหาความหนักใจของประชาชน ในเรื่องการปลดหนี้นอกระบบในการปลดหนี้ต่างๆเรามีนโยบาย เริ่มต้นก่อนคือการแช่แข็งหนี้ เราจะแช่แข็งหนี้ให้สูงสุดถึงสามปี แช่แข็งหนี้สูงสุดถึงสามปีเพื่อต่ออายุเวลาให้ทุกคนสามารถตั้งตัวได้นอกจากนั้นเราจะมีการปรับกฎหมายเพื่อให้เครดิตบูโร ที่ตอนนี้มีการเก็บข้อมูลฐานข้อมูลประชาชนให้มีความเป็นธรรมต่อผู้ที่เป็นลูกหนี้มากขึ้น นอกจากนั้นเราจะยังมีการตั้งกองทุนประชาชน สามหมื่น ล้านบาท เพื่อมาปลดหนี้ให้กับทุกคน
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่ ลุงตู่ลุง